ตอนนี้ก็อยู่กับ อั่งเปา Channel นะครับ ก็กำลัง ดูเขาขับรถไถครับ เดี๋ยวจะเราจะซูมให้ดูนะฮะ นี่ฮะรถไถครับ การไถนาของ คือรถไถบ้านกรูดนะฮะ นี่ครับบรรยาบรรยากาศก็สวยงามครับ
ไป ไป
นี่ครับบรรยากาศก็สวยงามนะฮะนี่ก็คือรถไถนะฮะ เราจะซูมให้ดูนะฮะ
เอานานๆเดี๋ยวจะกี่สิบนาที
ก็เป็นเนี่ยครับบรรยากาศของเราก็สวยงามมากครับ
มันก็ใช้เซ็ตเลย
นี่ครับเขาถ่ายก็สวยงามมากนะครับ บรรยากาศก็สวยงามนะ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห
ใช้สีฟ้า
เนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับ ก็เราก็ขอ ลากันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้านะครับนี่คือรถไถบ้านกรูดครับ เราจะลาไปด้วยคลิปภาพนี้นะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอานานๆนี้
นี่ครับ ครับ